ประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับลิเวอร์พูลที่คุณอาจคาดไม่ถึง สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนี่คือช่วงเวลาแห่งความรู้สึกที่ผสมปนเปกัน ทั้งความกังวลจากผลงานล่าสุด และความเงียบเหงาในช่วงพักเบรกทีมชาติ แต่เบื้องหลังยังมีข้อมูลเชิงลึกที่น่าประหลาดใจอีกหลายแง่มุม ซึ่งช่วยฉายภาพสถานการณ์และอนาคตของสโมสรให้ชัดเจนยิ่งขึ้น บทความนี้ได้รวบรวม ห้า ประเด็นสำคัญจากบทวิเคราะห์และรายงานล่าสุดที่คุณไม่ควรพลาด หนึ่ง. โอกาสคว้าแชมป์ที่ลดฮวบ ตัวเลขจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่แฟนบอลต้องยอมรับ จากที่เคยเป็นตัวเต็งคว้าแชมป์ ตอนนี้สถานการณ์ของลิเวอร์พูลกลับพลิกผันอย่างสิ้นเชิง ตามการวิเคราะห์ของซูเปอร์คอมพิวเตอร์จากออปตา โดยก่อนเปิดฤดูกาลคอมพิวเตอร์เคยทำนายว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์โดยมีคะแนนนำหน้าอาร์เซนอลถึง หก แต้ม แต่หลังจากผ่านการแข่งขันไป สิบเอ็ด สัปดาห์ และด้วยผลงานที่น่าผิดหวัง โอกาสคว้าแชมป์ของลิเวอร์พูลได้ลดลงเหลือเพียง เจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ทำให้ตอนนี้กลายเป็นเพียงทีมเต็งอันดับ สาม เท่านั้น อันดับทีมเต็งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ข้อมูลจากออปตา อาร์เซนอล หกสิบสี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์แมนเชสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ลิเวอร์พูล เจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวเลขดังกล่าว เป้าหมายที่สำคัญที่สุดในตอนนี้จึงเปลี่ยนไปอยู่ที่การกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้ต่อเนื่อง เพื่อการันตีพื้นที่ไปแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า สอง. สวนกระแสความกังวล โปรแกรมหลังเบรกทีมชาติที่ง่ายเป็นอันดับ สอง แม้จะมีสถิติที่ไม่น่าพอใจ แต่ก็ยังมีข่าวดีซ่อนอยู่ ข้อมูลจาก Sky Sports ได้วิเคราะห์ความยากง่ายของโปรแกรมการแข่งขัน ห้า นัดถัดไปของทุกทีมในพรีเมียร์ลีก และผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลมีโปรแกรมที่ง่ายที่สุดเป็นอันดับ สอง การจัดอันดับนี้วัดจากตำแหน่งเฉลี่ยในตารางคะแนนของคู่แข่ง ซึ่งลิเวอร์พูลมีโปรแกรมที่ง่ายเป็นอันดับ สอง เป็นรองเพียงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีโปรแกรมง่ายที่สุด ส่วนทีมที่เจองานหนักที่สุดคือลีดส์ยูไนเต็ด นี่จึงถือเป็นโอกาสสำคัญที่ทีมจะใช้ช่วงเวลาดังกล่าว เพื่อเรียกฟอร์มและความมั่นใจกลับคืนมา สาม. ปรัชญาของคล็อปป์ยังคงเบ่งบานอยู่ในโปรตุเกส ในขณะที่ผลงานในสนามคือสิ่งที่ต้องจับตาในระยะสั้น สุขภาพในระยะยาวก็สะท้อนผ่านอิทธิพลของปรัชญาการทำทีมเช่นกัน เรื่องราวที่น่าสนใจซึ่งสะท้อนถึงมรดกของเจอร์เก้นคล็อปป์คือความสำเร็จของวิเตอร์มาโตส อดีตโค้ชในทีมลิเวอร์พูล ปัจจุบันเขาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมวาซิม ในลีกดิวิชั่น สอง ของโปรตุเกส และกำลังนำปรัชญาของคล็อปป์มาปรับใช้อย่างได้ผล มาโตสใช้แท็กติกเน้นการครองเกม และใช้การเพรสซิ่งแดนบนอย่างดุดันเมื่อเสียบอล ซึ่งส่งผลให้ทีมของเขาปล่อยให้คู่แข่งผ่านบอลได้เพียง หกจุดสี่เก้า ครั้ง ก่อนจะถูกแย่งบอลกลับมา ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดในลีก มาโตสยังได้แชร์มุมมองผ่านการให้สัมภาษณ์กับ The Athletic ถึงบทเรียนที่ได้จากช่วงที่ลิเวอร์พูลเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บหนักในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด จนจบอันดับ สาม ได้อย่างน่าทึ่งว่า ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเป็นถ้วยโทรฟี่เสมอไป บางครั้งการจบอันดับ สาม ของลีกได้ก็ให้ความรู้สึกเหมือนได้แชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนกัน เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่า อิทธิพลและวัฒนธรรมที่คล็อปสร้างไว้ นั้นยังรากลึกและส่งต่อไปไกลกว่าแค่ในสนามแอนฟิลด์ สี่ เมื่อตำนานบอกว่าจบ แต่ประวัติศาสตร์ยังให้ความหวัง มุมมองต่อโอกาสลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลนั้น แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ ตำนานของสโมสรได้แสดงความคิดเห็นอย่างหนักแน่นว่า การลุ้นแชมป์สำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้จบลงแล้ว โดยให้เหตุผลว่าทีมจำเป็นต้องชนะแทบทุกเกมที่เหลือ ซึ่งเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตาม หากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก มีถึง สี่ ทีมที่สามารถคว้าแชมป์ได้ แม้จะแพ้ในลีกไปถึง หกถึงเจ็ด นัด เช่น Blackburn Rovers Manchester United Chelsea และ Manchester City เมื่อเทียบกับสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในปัจจุบันที่เพิ่งแพ้ไปเพียง ห้า นัด ก็พอจะเห็นได้ว่าในทางสถิติแล้วการกลับมายังไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ห้า ตลาดนักเตะเงียบในเดือนมกราคม แต่จับตาดูช่วงซัมเมอร์ สำหรับข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดัง ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนว่า ตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมของลิเวอร์พูลคาดว่าจะเงียบ และไม่มีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ แต่สถานการณ์จะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงตลาดซื้อขายภาคฤดูร้อน โดยมีรายงานจากบิล สื่อของเยอรมนีว่า ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวยานิส อูเดราโอโก ปีกซ้ายดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของชาลเก้ ซึ่งคาดว่ามีค่าตัวสูงกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ เรื่องนี้อาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความทะเยอทะยานของสโมสรในตลาดนักเตะครั้งต่อไป นอกจากนี้โรมาโนยังยืนยันว่า ข่าวลือระหว่างลิเวอร์พูลกับโรดริโกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นไม่เป็นความจริง คอนเต้กดดัน นาโปลีเดินเกมไว เตรียมยื่นข้อเสนอขอยืมเคียซา สโมสรนาโปลีกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างแท้จริง หลังฟอร์มที่ดิ่งลงเหวอย่างน่าใจหายในฤดูกาลนี้ จนทำให้อันโตนิโอคอนเต้ผู้จัดการทีมต้องตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนัก ด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้นนี้ทำให้สโมสรไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเดินเกมรุกในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้อย่างเร่งด่วน หนึ่ง เดิมพันครั้งใหญ่เพื่อแก้ปัญหา เมื่อคอนเต้อยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน เหตุผลหลักที่ทำให้นาโปลีต้องขยับตัวอย่างรวดเร็ว ในตลาดนักเตะครั้งนี้ มาจากผลงานของทีมที่ตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อตำแหน่งของอันโตนิโอคอนเต้ การตัดสินใจเดินหน้าล่าผู้เล่นคนใหม่ จึงเป็นเดิมพันครั้งสำคัญของประธานสโมสร ที่แสดงความเชื่อมั่นในตัวคอนเต้อย่างเต็มเปี่ยม เพื่อสนับสนุนผู้จัดการทีม และแก้ไขวิกฤตที่สโมสรกำลังเผชิญอยู่ สอง. เป้าหมายที่ชัดเจน เฟเดริโก เคียซาคือคนที่คอนเต้ต้องการ เป้าหมายอันดับหนึ่งที่นาโปลีเล็งไว้คือเฟเดริโก เคียซาโดยมีรายงานว่าสโมสรกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอในรูปแบบการยืมตัวในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ การยื่นข้อเสนอในรูปแบบยืมตัวสำหรับผู้เล่นระดับนี้ ถือเป็นกลยุทธ์ที่น่าจับตาและกล้าหาญซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า นาโปลีต้องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเร่งด่วนที่สุด ที่สำคัญไปกว่านั้น เคียซ่าคือผู้เล่นที่อันโตนิโอ คอนเต้ร้องขอและต้องการตัวมาร่วมทีมด้วยตัวเองโดยเฉพาะ สาม. งบประมาณที่พร้อมสนับสนุน ประธานสโมสรอนุมัติ ห้าสิบ ล้านยูโร การเดินเกมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากบอร์ดบริหาร โดยออเรลิโอ เดลอเรนติส ประธานสโมสร ได้เตรียมงบประมาณไว้สำหรับตลาดรอบนี้ เป็นจำนวนเงินราว ห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งงบประมาณก้อนนี้ถูกจัดสรรไว้ให้คอนเต้โดยเฉพาะ เพื่อนำไปใช้แก้ปัญหา และเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม
จนถึงตอนนี้ สโมสรเรอัลมาดริดยังคงประหลาดใจกับสิ่งที่ชาบี้อลอนโซผู้จัดการทีมของพวกเขากำลังทำกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในเวลานี้ อลอนโซแสดงความชัดเจนอย่างมากว่า เขายังคงไม่ไว้วางใจในตัวของเทรนต์อาร์โนลด์ในการลงเล่นเป็นตัวจริงในระบบการเล่นของเขาในเวลานี้ แม้ในช่วงที่ดานิกาบาคาจะไม่อยู่เพราะบาดเจ็บไปก็ตาม แต่อดีตแบ็คขวาลิเวอร์พูลนั้น ก็ยังไม่ได้อยู่ในทีมตัวจริงเลยจนถึงตอนนี้ ผู้บริหารระดับสูงของเรอัลมาดริดหวังว่า การพักเบรกสัปดาห์ทีมชาติในครั้งนี้ จะทำให้เทรนต์อาร์โนลด์นั้นมีความแข็งแกร่งขึ้นในเรื่องสภาพร่างกายของเขา และจะเป็นประโยชน์ต่อเขาในการกลับมาฟอร์มที่ดีที่สุดอีกครั้ง